ที่หมายเลข 92 6,000 บาทอยู่ที่หมายเลข 92 ครับ
ปฏิ7,000ครับ
7,000 นะครับ มีใคร 7,000 ด้านนอกด้านนอก
7,000 7,000
6,000 บาท 6,000 บาท
7,000
ไหนครับ
อันไหน
7,000 หมายเลข 3 ครับ 7,000 หมายเลข 3 ครับ
7,000 แล้วนะโอเค
7,000 หมายเลข 3 8,000 หมายเลข 84 ครับ
8,000 ครับ
8,000 หมายเลข 84 ครับ
9,000 ครับเบอร์ 3 9,000 แล้ว
8,000 หมายเลข 84 ครับ 8,000 อยู่ที่หมายเลข 84 มีให้ใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
หมายเลข 3 9,000 ไปแล้วครับข้างนอก
หมายเลข 3 9,000 บาทครับ หมายเลข 84 10,000 บาท มีใครมากกว่า 10,000 บาทไหมครับ 84 10,000 บาทครับ
เมื่อเช้าไม่อาบน้ำด้วย
หมายเลข 2 11,000 บาทครับ
ไหนฮะ11,000อยู่ไหน
11,000 บาท
โอเค
12,000 บาท หมายเลข 84 ครับ 12,000 บาท หมายเลข 84 มีใคร 13,000 บาท หมายเลข 2 ครับ 13,000 บาท หมายเลข 2 14,000 บาท
14,000 บาท
หมายเลข 84 ครับ
หมายเลข 11 15,000 บาทครับ
15,000 บาท หมายเลข 11 ครับ
ไม่ต้องรีบครับผมร้อนมาก
15,000 บาทหมายเลข 11 15,000 บาท หมายเลข 11 20,000 บาท เอาสิเอาสิ
20,000แล้วครับ
20,000 บาท มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 20,000 บาทครับ 20,000 บาท มีใครมากกว่านี้ไหมครับ
นี่ครับเบอร์ 10เบอร์ 10
20,000 บาท มีไหมครับ
21,000 บาทตรงนู้นครับ
21,000 บาท หมายเลข 10 ครับโอ้21,000 บาท มีใครมากกว่านี้ไหมครับ
มีไหมครับ
21,000 บาท 22,000 บาท หมายเลข 84 ครับ
22,000มาแล้ว
เอาล่ะ 22,000 บาท อยู่ที่หมายเลข 84 22,000 บาท มีใครมากกว่านี้ไหมครับ
มีไหมครับ
23,000 บาท หมายเลข 10 ครับ 23,000 บาท หมายเลข 10 ครับ 23,000 บาทไปเท่าไหร่วะ
170,000แล้ว
23,000 อยู่ที่หมายเลข 84 ครับ 23,000 บาท 23,000 บาท มีใครมากกว่านี้ไหมครับ 23,000 บาท หมายเลข 84 23,000 บาท
นับ
หมายเลข 84 ผมชนะไปแล้วครับ 23,000 บาท หมายเลข 80 24,000 บาท หมายเลข 2 25,000 หมายเลข 84 25,000 มีอีกไหมครับ
ไหนฮะ 24,000 2,500
25,000 มีอีกไหมครับ 25,000 ที่หมายเลข 84 มีอีกไหมครับ ผมจะเริ่มนับแล้วครับ 25,000 บาท หมายเลข 84 ครั้งที่ 1
หมายเลข 1ผ่านไปแล้วครับ
25,000 บาท หมายเลข 84 ครั้งที่ 2 25,000 บาท มาที่หมายเลข 84 ครั้งที่ 3 รับไปเลย
โอเค
โอเค
ครับผม
เอาครับ เช่นเดิมฮะ เราเริ่มต้นการประมูลกันที่ 1,000 บาทแล้วก็
ครับ
จะเพิ่มขึ้นอีกทุกครั้งครั้งละ 1,000 บาทนะฮะ
ครับผม
เอาล่ะ 1,000 บาทเสื้อจากตูมตาม
ครับผม
และต่อจากเขา 1,000 บาทเริ่มครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
ใครอยากกอดอิ่มบุญตรงนี้ก็เชิญได้เลยนะครับผม
2,000 ครับหมายเลข5 2,000 3,000 หมายเลข 90 4,000
3,000 ครับขอบคุณครับ
10,000 ไปเล
10,000 บาทขอบคุณมากครับ
ย 10,000 บาทหมายเลข81ครับ
มาแล้ว
11,000 บาทครับหมายเลข60 12,000 บาทหมายเลข90ครับ
โอเค
13,000 บาทหมายเลข4 14,000 บาทหมายเลข92 15,000 บาท 99 16,000 บาท60
ครับ 15,000 บาทแล้ว
17,000 บาท90 18,000 บาทหมายเลข4โอ้ 20,000 บาทหมายเลข
20,000แล้วครับ
20,000แล้ว30,000ไอ้21,000 บาทหมายเลข
21,000 บาทครับขอบคุณครับ
21,000 22,000 ครับ
มีอีกไหม
23,000 25,000 25,000หมายเลข 25,000หมายเลข90 25,000มีใครมากกว่านี้ไหมครับ 25,000 26,000ครับหมายเลข 4 26,000หมายเลข4ครับ
ครับ
27,000หมายเลข60 27,000หมายเลข60 27,000หมายเลข60มีมากกว่านี้ไหมครับ นี่คือชูป่ะครับ 28,000ครับหมายเลข90ครับ 20,000 30,000 บา
30,000 บาทครับ
ท
สามแล้ว
หยุด กันเหนื่อย30,000 บาท 30,000 บาท 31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 ,000 บาท
31,000 บาทครับ
มีไหมครับ 31,000 บาทไหนเบอร์6ไหน 31,000 บาทไหนจ๊ะ32,000 บาทครับ 32,000 บาทครับมีใครมากกว่านี้ไหมครับ 32,000 บาท 32,000 บาท
32,000นะครับ
32,000 บาท 33,000ครับ
33,000แล้วครับ
33,000นะ34,000ครับเบอร์6 35,000ครับเบอร์6 35,000ฮะ36,000หมายเลข4ครับ36,000หมายเลข4ครับ36,000หมายเลข4ฮะ37,000หมายเลข60ครับ38,000หมายเลข64ครับ38,000ครับเอาไหม38,000ครับ39,000 40,000ครับที่หมายเลข6 ครับ
40,000 แล้วเย้
40,000ที่หมายเลข6ครับ40,000 บาทหมายเลข6มีใครมากกว่านี้ไหมฮะ40,000 บาทมีไหมครับ
40,000 บาทแล้วนะครับ
40,000 บาทมีใคร41,000 บาทครับหมายเลข90
40,092ครับ
42,000 บาทครับ42,000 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 บาทมีใครม กว่านี้ไหมครับ 42,000 บาทหมายเลข92 42,000มีอีกไหมครับ 42,000มีอีกไหมครับ 43,000ครับ
ว้า
43,000 หมายเลข6ครับ
ว
44,000ครับหมายเลข9 45,000 92 45,000 45,000 45,000 45,000 บาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 45,000ฮะ
45,000แล้วนะครับ
45,000ถ้าไม่มีผมจะนับครับ 45,000 บาทอะไรครับชูไหมครับอันนี้ชูไหมครับไม่ชูนะเห็นหน้าเฉยตกใจ 45,000 45,000 45,000ครั้งที่หนึ่ง 45,000ครั้งที่สอง
เบอร์6ครับเบอร์6 ครับ
เบอร์6 ครับ 46,000 บาทครับ 47,000ครับ
47,000แล้วนะครับ
47,000 47,000
ขอบคุณมากครับ
47,000ครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 47,000 บาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ ถ้าไม่มีผมจะรับแล้ว 47,000ที่หมายเลข92ครั้งที่หนึ่ง 47,000ที่หมายเลข92ครั้งที่สองผมให้เวลาประชุมนะผมให้เวลาประชุมครับ 47,000ประมูลแข่งตัวเองเอาครับโอเคครับครั้งแรกของโลกแข่งตัวเอง 50,000 บา
50,000 บาทครับขอบคุณครับ
ท ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ประมูลแข่งกับตัวเอง โอ้ประมูลหรือกอล์ฟ 50,000 บาท 50,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 50,000 บาทครั้งที่สอง 50,000 บาทครั้งที่สามรับไปเลย
ขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับ คุณพัชรีขจรศักดิ์สิริกุลนะฮะขอเชิญรับบัตรจอดรถที่หลังเวทีนะจ๊ะ เอาล่ะเอาไหนอ่ะโอ้โหไปทางนี้อ่ะงง อ้าวถอดเลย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  ประมูลเสื้อจากตูมตามยุทธนาไปนะฮะในราคา 50,000 บาท ซึ่งเป็นการสู้กับตัวเองด้วย นางเลิศมากอะไรมากจริง นางซื้อ 47,000 นางไม่พอนะจ๊ะ ลงเป็น 50,000 แล้วชีก็ได้ไป ชนะตัวเองนี่นะครับชนะใครไม่สู้ชนะตัวเองจริงครับ เอาละครับอิจฉาปรบมือ
ไปดูเขาเดินแบบ กำลังจะกลับแล้วลูกดูเดินแบบดูเดินแฟชั่นอ่ะ เดินแบบเดินแบบเดินแฟชั่นกำลังจะกลับแล้ว กำลังจะกลับเดี๋ยวนี้แหละ โอเคครับกำลังจะกลับเดี๋ยวนี้แหละ